กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยครอบครัวของฉัน สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ให้เด็กๆเรียนรู้หนังสือเสริมประสบการณ์ ระดับปฐมวัย ชุดบูรณาการปฐมวัย เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ กิจกรรมของครอบครัว รูปภาพที่ 1 รับประทานอาหาร รูปภาพที่ 2 ดูโทรทัศน์ รูปภาพที่ 3 ขี่จักรยาน รูปภาพที่ 4 ทำอาหาร รูปภาพที่ 5 ไปเที่ยว รูปภาพที่ 6 ไปตลาด สำหรับกิจกรรมในวันนี้ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 6 กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมแสนสนุกในครอบครัว โดยให้สำรวจกิจกรรมในครอบครัวทั้ง 6 ภาพ แล้วเขียนตัวเลขแทนภาพกิจกรรมที่ชอบในวงกลม พร้อมบอกเหตุผลด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาที่แอปพลิเคชัน BK Learning ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ